สวัสดีครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่ พระธาตุม่อนเปี๊ยะ อยู่ในเขตของอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระธาตุข้างบนครับ ตอนนี้เรามาถึงสถานที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระธาตุข้างบนนะครับ นี่เป็นข้อห้ามของที่นี่นะครับ ก็ขึ้นบันได ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงแล้วนะครับ นี่เป็นองค์พระธาตุนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาถึง องค์พระธาตุม่อนเปี๊ยะแล้วนะครับ นี่คือพระธาตุม่อนเปี๊ยะนะครับ เป็น เจดีย์ ประจำอำเภอสะเมิงแห่งหนึ่งนะครับ นี่เป็นบริเวณโดยรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบพระกันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ ลานจอดรถนะครับ พระธาตุอยู่ตรงโน้นนะครับ องค์พระธาตุอยู่ตรงโน้นนะครับ พอดีเมื่อกี้เรา ไปไหว้มาแล้ว เราขึ้นทางบันไดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงไปทางรถนะครับ นี่เป็นบริเวณพระธาตุนะครับ จะเป็น ม่อน ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ม่อนเล็กๆ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถของพระธาตุม่อนเปี๊ยะนะครับ พระธาตุม่อนเปี๊ยะก็จะมีประวัติ ที่ยาวนานเหมือนกันนะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปหาประวัติดูนะครับ นี่เป็นบริเวณลานจอดรถนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือพระธาตุม่อนเปียะนะครับพอดี เราว่าจะมาถวายสังฆทานหน่อยพอดีพระเขา อยู่ที่นี่ พอดีมีโยม มีชาวบ้านมาทำบุญก็เลยไม่ได้ไปหาท่านนะครับ นี่คือบริเวณลานจอดรถของพระธาตุม่อนเปียะนะครับอยู่ข้างบน พระธาตุก็จะอยู่ตรงโน้นนะครับ